เนตตี้เดอะคอมเมเดี้ยนครับ
เมื่อยามอุตสาห์ฟังสาง กระทั่งริมทางสดใส ท่ามกลางกลุ่มหมอกเมฆไม้ ไม่มี ใครหมายมองหมิ่น มานั่งใจลอยคอยเฝ้า เมื่อมองดูดาวข้างฟ้า ก็เปรียบเหมือนเรา สาวชาวป่า ยังหวั่นผวา ทวิน อากาศสดชื่นเลยตื่นแต่เช้า มานั่งดู ดาวร่วงดิน
เจ้าเพชรและลำพึงนั้นเป็นลูกกำพร้า ซึ่งอยู่กับพี่ชายมาตั้งแต่เล็กๆดูแล ซึ่งกันและกัน จนมีอาชีพและมีความสามารถเรื่องสมุนไพรไทย
สวัสดีจ้าลำพึง
ปะโถ เอ้ยพี่
อะไร
ทำท่าจะร้องกลองแล้วทำไมพี่ไม่ร้อง
พี่ร้องไม่ได้พี่เจ็บเท้า
เจ็บเท้าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับคอเรา
มันเป็นโสดประสาทกับคอ
แล้วพี่จะไม่ร้องจริงเหรอ
ไม่ร้องเพราะว่าไม่ได้รางวัล
พี่อะ โอ้พี่ถ้าเกิดว่าพี่ร้องอาจจะได้ก็ได้
ไม่
แม่ยังมาไม่ถึงอะสิใช่ไหม
แม่โทรมาตั้งแต่4 โมงเย็นแล้วอ่ะยังไม่ถึง
แม่โทรมาว่าไง
ก็บอกแม่กำลังมานะลูกป่านนี้ยังไม่ถึงเลยแล้วโทรย้อนกลับไปแม่ถึงไหนแล้วแม่เพิ่งถึงกำแพงเพชรนะลูก แม่มายังไง อ๋อแม่ปั่นจักรยานมา
โอ้พี่ถ้าอย่างนั้นนะให้แม่เขาพักเถอะน้องไม่ต้องมาต่อแล้ว
ไม่ต้องมา เมื่อเย็นก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวมา อะไรแม่
น่าเห็นไหม
แม่จะให้ตังค์หรือให้อะไร
ให้ตังค์สิ
ช่วงนี้ระแวงด้วย
เห็นไหมน่ะ
ขอบคุณแล้วแก
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
แม่ไม่ให้ตีนหรอกลูกโอ้ยตายแล้วพูดซะไม่กล้าลงเลย ฮะ เอาช้าเก็บอีกโอ้ย
ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอเวลาสักครู่
ไม่ต้องกลัวไฟดูดหรอกเพราะหนูดูดไฟก่อน ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
<laughs> ขอบคุณนะคะ
อย่าหาว่าล่าช้าแล้วก็ขอบคุณพี่ชายนะคะ
ขอบคุณ
ฮะ
เงินรางวัลที่มอบให้กับเนตตี้นะครับ
มา พี่ฉัดมาถามถึงพี่ฉัดมานะคะเพราะว่า ตอนนี้นั่งอยู่ข้างหลังค่ะกำลังกินของเซ่นไหว้อยู่ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ฉันเองชื่อรำพึงเป็นน้องสาวของพี่เพชร
ขึ้นยากซะด้วยแม่ ฮะ
ค่อยๆขึ้นมาแล้วพี่นะ
อ๋อโถว้ายแม่ มาด้วยเหรอตัวเอง เจย้อนหลังนี่
โอ้
เปิดตัวเป็นทางการเลยแม่ ผัวหนู แหมกูสาจะไม่เปิดตัวมึงก็เปิด
มาเซอร์ไพรส์ใช่ไหมเนี่ย
มาเซอร์ไพรส์นี่ดูให้รางวัลตั้ง20แม่บอกไม่ให้มาไม่ให้มาเมื่อกี้พูดเลยมาก
พูดว่า
ไม่เจอจริงกับหลัง
อ๋อจะมีแต่พี่แหละที่ฟังเขารู้เรื่อง
อ้าวกูอ้าว ทำไมถ้าพี่ฟังไม่รู้เรื่องกับใครฟังมันรู้เรื่องล่ะ
อ๋อขึ้นได้ไหมคะ นั่น
เลื่อนได้ก็ไม่บอก
ขอบพระคุณ มากๆเลยนะคะ เลื่อนได้สิพี่
ขอบคุณอ้าวเดี๋ยวแป๊บนึง
ทำไม
มันไปไหนแล้วล่ะ อ๋อ
ไปโหลกอะสิก็พี่ไปแซวเขาเขาก็เขินนะสิ
แฟนคลับตัวยงเลยนะให้ทุกงานนี่แหละคือกำลังใจ
เห็นไหมล่ะเขาชอบพี่
เห็นไหม ชอบ ชอบไหม
เพชรจะพาผู้ชายแปลกหน้าที่ได้รับบาดเจ็บ
พี่เพชรนะ ไปหาสมุนไพรตั้งหลายวันแล้วยังไม่กลับบ้านสักที
ได้รับการช่วยเหลือ โดยพามาหาน้องสาวที่บ้าน
มาช่วยก่อน
ไปก่อนพี่
เพื่อที่จะรักษากันต่อไป
ช่วยเพชรก่อน
มาช่วยก่อน โอ้จะวิ่งไปไหนเรามาช่วยสิโอ้โหมันหนักเนี่ย ยังอีก
พี่รับเขามานี่ให้เขามานอนตรงนี้ก่อนแล้วคนป่วย
พึ่งช่วยก่อนพึ่งช่วยก่อนโอ้โห
ลองประคองนี่ลองประคอง
พี่
โอ้ เฮ้ยเอาออกเดี๋ยวเฮ้ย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 
แน่ แน่
แกออกมาก่อนอะไร
แน่แน่ กูมีพอดีเลย300เปิดโรงแรมไป
พี่เขาป่วยอยู่เนี่ยโอ๊ยเขาเป็นอะไรเนี่ยพี่ทำไมเขาถึงไม่มีสติขนาดนี้
จับนั่งดีๆจับนั่งดีๆโอ้โห
พี่จับเขานอนดีกว่าจับเขานอน
จับ
เอามาทางนี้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 
ผักมาดิ ผักมาผักมาพึ่งผักมา พึ่งผักสิ ผักมาผักมาไหม
เธอ มันถนัดฝั่งโน้นมันถนัดฝั่งโน้น
โอ้ พี่รับพี่รับพี่รับ
มาไหม แสดงว่าไม่ถนัด
ยังไง
ย้าย
ย้ายฝั่ง
สลับฝั่งกันมาพึ่งไปอยู่ฝั่งนี้เลย
มานี่
จับพี่จับเลย
จับไว้
เป็นผู้หญิงตะบัดตะโบก
โอ้ยพี่ก็เขามานี่ตัวก็หนัก
เอารับสิ เดี๋ยว
โถเอ้
มึงผลักมามึงผลักมา
ย
ผลักไปผลักไปพึ่งผลักมาใหม่ผลักใหม่ เดี๋ยว มันจะมาคลอดลูกแถวนี้เหรอฮะ
จะรับเขา
ลำเพิง
นี่
พี่เนี่ยเขาเป็นอะไรเนี่ยทำไมถึงไม่มีสติขนาดนี้นะฮะ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผู้ชายคนนี้เป็นใคร
เขาตายแล้วหรือเปล่าเนี่ยพี่
รำพึง ยังไม่ตายก็ดูสิหน้ายิ้มละเรื่องกันเนี้ยตายได้ไงล่ะ
เดี๋ยว โอ้ย
หัวห้อยแล้ว
พี่
ลำพึง
ทำยังไงดี
สำเพ็ง
สำเพ็งผมนี่ ฉันไม่ได้สำเพ็ง
อะไรอ่ะ ชื่ออะไรเอ้า
นี่มันลำพึง
อักษรพอเหมือนกัน
พาหุรัตน์
มันก็ใกล้ๆกันนั่นแหละ ลำพึงพอจะช่วยได้ไหมผู้ชายคนนี้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเป็นใครเขาโดนทำร้ายมา
อะไรใคร
พี่ฉันช่วยได้แต่ว่าสมุนไพรบ้านเรามันหมดแล้วทีนี้พี่กลับไปหาพี่ได้มาเพิ่มหรือเปล่าล่ะฮะ
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันเรื่องสมุนไพรไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวพี่จะเข้าป่าหาสมุนไพรส่วนทางนี้เองสองคนฝากดูแลเขาด้วย
ใช่เรื่องสมุนไพรไว้ใจเจ๋ง
ได้จ้ะพี่
เดี๋ยวชื่อเพชรชื่อเพชร
อ๋อไว้ใจพี่เพชร
เออ
แกไปหายามาหาสมุนไพรมาเดี๋ยวตรงนี้ฉันดูแลเอง
ใช่ ฝากดูด้วยนะ
เมื่อการรักษานั้นบาดเจ็บสาหัส
รักษาให้หายนะ
ได้
ขนาดนี้สมุนไพรในบ้านไม่
อย่าไปกินตับไตเขานะ
ไม่กินเลยฉันไม่ใช่กระสือ
พอ เจ้าเพชรจึงได้เดินทางออกป่าเพื่อจะหาสมุนไพรมารักษา ปล่อยให้ชายแก้วและลำพึงนั้นดูแลอาการเจ็บป่วย ในขั้นต้นกันต่อไป